ขึ้นได้แล้ว เอาใหม่ ขึ้นได้แล้ว ก็ได้อยู่นะ ไปทางซ้ายไม่ได้ ว่าทำไมมันลื่นจัง เย้ ในที่สุดก็ขึ้นได้แล้ว แต่ถ้ามันไหลอ่ะ ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว คลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่เราต้อง work from home เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องหากิจกรรมเพื่อยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงนะคะ กิจกรรมนั้นก็คือ ที่เลือกมาให้ลูกตอนแรกก็ตัดสินใจนะคะ เนื่องจากน้องเนี่ยเรียนเทควันโดค่ะ ซึ่งมันจะต้องใช้กำลังขาค่อนข้างสูง ก็เลยมีกิจกรรมอย่างหนึ่งมีกีฬาประเภทหนึ่งก็คือสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะคะ ซึ่งเราได้ปรึกษากับโค้ชแล้วโค้ชบอกว่าเล่นสเก็ตบอร์ดได้ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากจะช่วยเสริมแรงกล้ามเนื้อขาของน้องให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วกัน เพราะว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยราคาค่อนข้างสูง เราไม่สามารถสู้ราคาได้นะคะ ในช่วงโควิดเราก็จะต้องประหยัดนิดนึง เราซื้อตัวนี้นะคะ มาจาก ที่ซูเปอร์สปอร์ตค่ะ ซึ่งมันกำลังลดราคาอยู่ก็เลยซื้อตัวนี้ 1,000 บาทกว่าๆนะคะจำราคาไม่ได้เนื่องจากคุณพ่อของน้องเนี่ยไปซื้อมานะคะ คุณแม่ไม่ได้ไปซื้อเอง ตัวนี้1,000กว่าบาท แล้วก็ได้ส่วนลดอยู่ที่ประมาณ 50% นะคะ เหลือ 600 กว่าบาท ก็เลยบอกโอ้โห เอาราคานี้แหละค่ะกับราคากลางๆ ซึ่งตัวเนี้ยน้องเล่น มานานพอสมควรแล้ว น้องเล่นมากี่เดือนเนาะ น้องเล่นมาแล้วมันค่อนข้างทนเป็นไม้ที่ค่อนข้างทนเหมือนกันนะ เดี๋ยวปักเดี๋ยวล้มกว่าจะเล่นเป็นเนี่ย มันก็คือแบบว่าล้มมาเยอะมากๆ ซึ่งตอนมาก็สวยอยู่นะคะ <laughs> นี่คือสภาพใช้งานจริงนั่นเอง มันก็เลยมีแบบว่า ร่องรอยหมองคล้ำกันนิดนึงนะคะนั่นเราซื้อมาเล่นซึ่งถือว่ามันคุ้มมากๆเลย ซึ่งแม่เองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าการเล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าในหมู่ของเพื่อนๆเด็กๆเนี่ยเขาจะรู้นะคะ มีท่าขึ้นสเก็ต ท่าเก็บบอร์ด ทำอะไรนะ โชควิทอะไรของเขาอะ <laughs> ซึ่งเป็นเราไม่รู้เลยนะคะ ซึ่ง ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไรในช่วงโควิดที่เราเดินทางไปไหนไม่ได้หาสถานที่พื้นที่เรียบๆนะคะสเก็ตบอร์ดอันเดียวก็สามารถทำให้มีเหงื่อออกได้นะคะที่สำคัญจะได้กล้ามเนื้อขาขาแข็งแรงแล้วเอาไปต่อยอดกีฬาอื่นๆได้สำหรับ ลูกชายเราเนี่ย เอาไปต่อยอดกับเทควันโดที่เขาไม่ได้ซ้อมมานะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดมาทำให้มันต้องปิดยิม ก็ ฝึกกล้ามเนื้อขาด้วยสเก็ตบอร์ดไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังได้ ยืดเส้นยืดสายเพราะว่าเรียนออนไลน์มันก็หลายชั่วโมงมากๆนะคะแล้วก็มีการบ้านอะไรก็ว่ากันไปอยากจะให้เขา relax โดยที่แบบปลอดภัยไม่ต้องไปอยู่ในสุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มคนมากมายเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นสิ่งที่เขาเล่นคนเดียวก็ได้นะคะแล้วน้องเนี่ยมีความชอบในการที่จะเล่นกีฬาประเภทนี้มากๆเลยเดิมเลยเนี่ยเขาเล่นจาก fingerboard ก่อนนะคะ fingerboard เขาก็เลยจะได้ศัพท์จาก fingerboard มาแล้วก็ จาก fingerboard ก็มาใช้กับ ตัวสเก็ตบอร์ดตัวใหญ่ทำให้น้องเองเนี่ย พัฒนาในการเล่นเราว่ามันก็เร็วขึ้นนะเด็กๆอย่างเงี้ยเขาก็มีท่าของเขาอะค่ะ ไอ้ส่วนท่ายากๆพวก ollie ออเลออะไรแม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ollie ไอ้พวกเนี้ยซึ่งมันยากแต่เด็กๆเขา เรียนรู้ไวแล้วก็หัดทำหัดฝึกแล้วพาเขาไปเคยพาเขาไปตอนที่โควิดมันยังไม่ระบาดหนักกว่านี้นะคะเคยไปเล่นที่สนามที่สวน ที่ สวนรถไฟอะค่ะมันจะมีสนามของสเก็ตบอร์ด พาไปสร้างแรงบันดาลใจให้เขาด้วยนะคะเขาจะเห็นพี่ๆที่เก่งมากๆเลยในการเล่นสเก็ตบอร์ดแบบว่าไถๆมากระโดดฟึบฟับฟึบฟับ ข้ามด่านข้ามอะไรนะทางโค้งของเขาอะทางวิวของเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เกิดแรงบันดาลใจจ้ะเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเล่นให้เป็นนะคะไม่ใช่อะไร เอามาบังแดดเสียงั้น <laughs> ร้อน <laughs> สเก็ตบอร์ดมันมีประโยชน์มากๆค่ะเพื่อนๆนอกจากออกกำลังกายได้นะคะสามารถเอามาบังแดดและเอามาป้องกันตัวได้ถ้ามีโจรมาฟาบเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวจ้านอกเรื่องไปไกลนะคะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ ก็ลองหาดูได้นะคะใน Shopee ก็มีหลากหลายราคาแต่เราในส่วนตัวเองเนี่ยมันไม่เห็นของนะคะเราก็เลยไม่กล้าตัดสินใจซื้อทางออนไลน์นะคะเราก็เลยไปซื้อที่ Supersports นะคะคิดว่า Supersports ทุกสาขาน่าจะมีวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะถ้าชอบและคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ